แปดริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเชิญทุกท่านพบกับรายการบางคล้า สราญแลนด์
ขอเสนอตอน มะม่วงบางคล้า ของดีเมืองแปดริ้ว ถ้าพูดถึงมะม่วงน้ำดอกไม้ สีทอง ของไทย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังถึงต่างแดน คงจะต้องนึกถึงมะม่วงบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราหรือของดีเมืองแปดริ้ว ที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลมะม่วง ในทุกปีช่วงเดือนมีนาคม ถึงเมษายน จะจัดงานเทศกาลมะม่วง มีการประกวดแข่งขัน โดยมีรางวัลการันตีคุณภาพ ทำให้มะม่วงแต่ละสวนในจังหวัดนี้ ถูกตีตราจองส่งออกไปยังต่างประเทศ และส่งมาขายห้างดัง แหล่งช็อปในกรุงเทพอีกด้วย ด้วยคุณภาพดินที่ดีทำให้มะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ ของจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับความนิยม ทั้งอกร่องมหาชนกและที่มีชื่อเสียงที่สุดเห็นจะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ของอำเภอบางคล้าที่มีรสชาติอร่อย สีเหลืองสวยสะดุดตา และคัดคุณภาพอย่างดี แต่ยี่ห้อเพื่อการันตีด้วยชื่อเสียงของแต่ละสวนเป็นประกัน งานท่องเที่ยวเทศกาลมะม่วง อาหารและของดีอำเภอบางคล้า การจัดงานจะมีในเดือนมีนาคมของทุกปี ระยะเวลาการจัดงาน ห้า วัน ภายในงานจะมีร้านค้ามากมาย โดยเฉพาะมะม่วงเป็นผลผลิตทางการเกษตรขึ้นชื่อของอำเภอบางคล้า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อาหารขึ้นชื่ออีกหลายอย่าง อาทิเช่นน้ำตาลสด ไอศกรีมมะม่วง มะม่วงกวน และยังมีสินค้าโอท็อปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น ผ้าไทย เครื่องประดับ สินค้าแฟชั่น อาหารของกินมากมาย ให้นักชิม นักช็อปได้เลือกซื้อ ถ้ามาเที่ยวบางคล้า จะต้องลิ้มรสอาหารเหล่านี้ให้ได้ หรือไม่ก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน ถึงจะได้ชื่อว่ามาถึงบางคล้าจริงๆ บางคล้า วันนี้ไม่เพียงความพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้น ความร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ที่ช่วยกันพัฒนาคุณภาพสินค้าและผลิตภัณฑ์ หรือของดีบางคล้าจนเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยในการสร้างชื่อบางคล้าให้เป็นที่รู้จัก แล้วอย่าลืมมาเที่ยว ชิมช็อปร่วมกิจกรรมมากมายกับเทศกาลท่องเที่ยวมะม่วง อาหารและของดีอำเภอบางคล้า ได้ทุกปีนะคะ